สวัสดีครับ กลับมาพบกับแอดมินเอกนะครับ วันนี้นะครับผมจะมาสอนนะครับวิธีการทำ Pin to Start กับ Pin to taskbar นะครับสำหรับตัว Windows 10 นะครับสำหรับมือใหม่นะครับที่เพิ่งทำการ ติดตั้งตัว Windows 10 นะครับอาจจะยังไม่คุ้นเคยกับตัว Windows 10 นะครับแต่มันมีฟีเจอร์ที่สำคัญนะครับที่มันมาที่จริงมันมาตั้งแต่ Windows 8 8 แล้วก็ 8.1 เรียบร้อยแล้วนะครับไอตัว Pin to Start กับ Pin to taskbar นะครับแต่สำหรับใครที่ยังไม่ทราบนะครับสำหรับใน Windows 10 นะครับวันนี้ผมจะมาสอนนะครับว่า Pin to Start กับ Pin to taskbar มันต่างกันอย่างไรนะครับ ขั้นตอนนะครับ ให้ทำการกดที่ปุ่ม Start นะครับจะเห็นตรงนี้ด้านซ้ายเนี่ยจะเป็นแท็บ แอปพลิเคชันต่างๆของเรานะครับทั้งหมดเลยนะครับกด All App ดูก็ได้นะครับอันนี้จะเป็นพวกซอฟต์แวร์ต่างๆที่ลงบนเครื่องแล้วก็แอปต่างๆที่ลงนะครับ จากนั้นนะครับตรงนี้จะเป็นเขาเรียกว่า Start Menu นะครับที่เป็น ตรงที่เป็น Start to ที่เป็นตัวเขาเรียกว่า Pin to Start นะครับมันจะเป็น area หรือพื้นที่ to Pin to Start นะครับตรงนี้นะครับก็คือเหมาะสมสำหรับแอปพลิเคชันหรือโปรแกรมต่างๆที่เราใช้บ่อยๆนะครับก็คืออย่างเช่นนะครับผมจะมาอธิบายก่อนนะครับว่า Pin to Start คืออะไรนะครับ Pin to Start นะครับสมมุติว่าผมต้องการหาแอปพลิเคชันตัวหนึ่งนะครับ สมมุตินะครับผมเอา map ละกันนะครับผมต้องการ pin ให้มันมาอยู่ในนี้มันจะมาอยู่ใน area ตรงนี้ก็คือ Pin to Start ดูนะครับผมจะกดที่ map นะครับ Pin to Start เห็นไหมครับ map มันจะเข้ามาอยู่ในตรงส่วน area ตรงนี้นะครับโดยพอเข้ามาแล้วไอคอนเราสามารถปรับ นะครับปรับได้นะครับ เป็นอันเล็กเป็นอันใหญ่ได้นะครับ resize นะครับหรือเป็น wide ก็ได้นะครับคือกว้างนะครับ อันนี้ก็จะเรียกว่า Pin to Start นะครับแล้ว Pin to taskbar คืออะไรนะครับ Pin to taskbar นะครับก็คือเราสมมติว่าเรากดที่แอปนะครับแอปตัวไหนก็ได้นะครับที่เราต้องการนะครับจากนั้นนะครับ สมมุติว่าผม ตัว OneNote ละกันผมคลิกขวา Pin to taskbar นะครับ Pin taskbar taskbar มันก็จะมาอยู่ตรงนี้ นะครับก็คือ taskbar ก็คือส่วนด้านล่างของตัว Windows เอง นะครับ ก็คืออันนี้ก็เหมาะเหมือนกันสำหรับ โปรแกรมที่ใช้บ่อยๆแต่ผมแนะนำว่าให้ทำเป็น Pin to Start ดีกว่าง่ายกว่ามันจะได้ไม่มาเกะกะด้านล่างนะครับถามว่าถ้าเรา Pin to taskbar มาต้องการจะออกยังไงก็ unpin คลิกขวาที่โปรแกรมแล้วก็เลือก unpin นะครับส่วนตรงนี้ก็เหมือนกันนะครับตรง Pin to Start ตรงพื้นที่ area Start menu ก็คลิกขวานะครับ unpin from Start นะครับแค่นี้ อันนี้เพิ่มเติมให้นะครับก็คือตรง Start menu สำหรับ Windows 10 ตรงนี้สามารถขยับขึ้นลงได้นะครับ ปรับตามใจชอบของเราเลยนะครับการขนาดการ resize นะครับสามารถปรับได้เลยนะครับตามใจชอบของเราเลยนะครับก็ ก็วันนี้ก็ขอจบวิธีการอธิบาย Pin to Start กับ Pin to taskbar สำหรับ Windows 10 เพียงเท่านี้ครับสำหรับใครที่ต้องการแบบทิปหรือต่างๆของ Windows ต่างๆนะครับสำหรับ Windows 10 Windows 8.1 หรือว่าเกี่ยวกับบทความเกี่ยวกับ iOS สามารถ Subscribe ภายใต้วิดีโอนี้ได้ครับสำหรับวันนี้ลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ